เอากลับทักทายสบายดี พี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยทางภายในและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ บรรยากาศ ตอนสีสวยๆ เฮาก็ ดำนาพี่น้องเอ้ยดำนาเป็นมื้อมื้อที่สอง เมื่อวานนี้เฮาดำ มื้อที่หนึ่ง ได้สูบน้ำดำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มา สืบต่อมื้อที่สอง ยังกล้าเหลือบ่หลายที่เฮาโลกไว้ยังกล้าเช้ามัด แต่ตอนนี้ก็แปดโมงปลายเลยสิฮอดเก้าโมงยังบ่ทันดำอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาจูบน้ำดำเพราะว่า ฝนบ่ตกบ้านเฮายังแห้งครึ่งๆอยู่ ก็เลยสูบน้ำดำแถวนี้ก็ได้สูบน้ำดำเบิดแถวนี้ เฮาสูบเอาบ่แม่นบ่แม่นน้ำฝนได้พี่น้องเอ้ย เฮาสูบจากน้องนี่ ตัวนั้นก็ดำเมื่อวานนี่ ดำแล้วกายังเหลือเช้ามัดนี่แหละเฮาก็สูบน้ำน้องใหญ่ ลงใส่ปูน บ่อนเฮาสิดำแถวเทิงพุ่น ตัวนั้นเป็นตะกะเฮา ตอนนี้เฮาก็เริ่ม ปักดำเมื่อวานนี่ ฝนก็บ่ตกก็เลย สูบน้ำดำ น้ำน้องนั่นแหละ กาก็ยังเหลือบ่หลายก็เลยสืบต่ออีกมื้อนี้ มาเบิ่ง กาเฮานี่ กาจนแตกเหิบบ่ได้ ดินแตกเหิบ เนื่องจากว่าฝนบ่ตกมา หลายวันแล้ว แล้วก็ กาเฮาบ่ทันพอดำมันยัง บ่ทันยาว แตกเขิบซ้ำบ่น้ำผัดงัวกินอีกเด้ กัดกินเหียนบ่แถวนี่ กาเฮาเองนี่ แต่ว่าที่เฮาดำเฮา ไปขอกาเพิ่นกาเพิ่นเหลือเฮาก็เลยไป ขอลกน้ำเพิ่น มาก็มาดำ นี่กาเฮาเองนี่ บ่มีน้ำพอเป็ดเลยนะ แต่เขิบเลยดิน แห้งครึ่งๆ ฟ้าฝนชลทาปีนี้จักเป็นจังไดแหละพี่น้องเอ้ย กะหังก็ได้ แห้งครึ่งๆเลย จนมันแดงเบิดละสิตายแหละ มานี่ก็งัวกัดอีกซ้ำบ่น้ำงัวก็กัดเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งดินจนแตกเหิบเป็นเพาะเป็นเพาะน่ะ ฝนบ่ตก นี่ ฮ่าตัว หักสิครึมๆอยู่ได้ละมื้อนี้หักบ่เห็นตก ผู้ดีมัดม่นกาก็ได้ มาวางในแดงเลย แดงเป็นสีทองหมดเลย เอาสูบมาใส่นี่แหละยัง แถวในสามไห้นี่สามไห้หน่อย ให้บ่ใหญ่ให้หนึ่งก็ ประมาณ สิบมัดนี่แหละเบิด อย่างหลายก็สิบมัด เฮา สูบน้ำมาใส่นี่ สูบน้ำใส่ให้นี่แล้วเฮาก็สิไถ ไถแล้วเฮาจะเป่งลงไปใส่ ให้ต่อๆไป แล้วยาวสูบน้ำมานี่ก็ไกลประมาณ สี่สิบเมตรนะ เอาใส่สาย แหน่งมาพุ่น ประมาณ สี่สิบเมตร แถวนี้แห้งแห้งคักคูมันแห้งคักเลย คันไผบ่ใส่เกิบนี่ ย่างบ่ได้เลยเด้ คูมัน มันบ่เกิดก็มีตัวเกิดก็มี เพราะว่ามันแห้งหลาย อันนี้ทีมงานเฮารอถ่าดำ บ่ทันได้ดำ ยังรอถ่าอยู่ เสบียงอาหารเฮาพร้อมเพียบ เรามากินอยู่ บรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่าเลย
ไปใช้ไปใช้
อาหารได้
บ่ได้มันมีแขก
ป่นปลาลวกผักประมาณนี้แหละ ไปไปเบิ่ง น้ำน้องบัดนี้ บ่อนเฮาสูบขึ้นมา น้ำน่ะหลายอยู่พี่น้องไอ้บ่อนสูบน้ำ พุ่น น้องนั่นก็ได้ น้องของอ้ายเพิ่นเนาะอยู่ติดกันเฮา สามารถสูบได้น้องบักใหญ่ตั้งน่ะสองน้อง น้ำใสดี แต่ว่าเฮาจูบเอาน้ำน้องนี่มันใกล้ น้ำจนบกบักหลาย ใส่เครื่องจักรนี่แหละสูบ โอ้กบกบหน่อยเต้นลงลายเลย กบหน่อย น้ำบกลงจน หลายเติบเลย ทีมงานเฮายังซ่อมแซมรถไถอยู่รถไถบ่อยากปกติปานใดฮะพอดีได้เวลากินข้าวบ่ทันได้ดำนาบ่ให้จ้ะพี่น้องเอ้ยกินกินข้าวก่อนอาหารการกินเฮาก็มีซุป
ซุปผัก
ซุปผักไอ้พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีมะเขือมะแข้งอันนั้นข้าวปุ้นป่นปลาทูแล้วก็มีไข่ไข่ต้มตัวนี้เป็นหยังแจ่ว
อืม
แจ่วนวดตัวนี้อ้าวกินบรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวก่อนจังลงเฮ็ดเวียกมื้อนี้กินข้าวก่อนจังได้เฮ็ดเวียกมื้อนี้เพราะว่าสูบน้ำดำยังสูบอยู่แล้วก็ไถ
จูบจะได้จูบ
มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้านเฮาเอิ้นจูบแต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าสูบน้ำมาบาดนี้กินข้าวพี่น้องเอ้ยมาแข่งอาหารการกินก็มีจำนี้ก็กินจำนี้แหละบ่ได้มีอิหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาก็ได้
แล้วมาปลูกไว้ข้างนอก ว่า
จ้ำป่นปลาทู กับ ผัก มะแข้งมะเขือ ก็ถือว่า โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มไข่
อ่ะ
มันนอกมันหน้า
กินอาหารทะเลมา ผสมผสานอาหาร บ้านๆเท่านี้ ลองมึงซุปผักมา จะซุปผักยังก่อนนะ ผักยังไงจะซุป
ได้ค่ะ
ผักเป็นหัวก็มี
อืม
อืม พอกินอยู่อ่ะ
เข้มน้อยหนึ่ง
พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย จำเอาปนก็ได้ อาหารบ่หลาย มะเขือเนี่ยมะเขือหนึ่ง เอาหนึ่งมะเขือ อืม แล้วกินกับปน
อืม ไม่กินข้าว
ฮะ
อีจีว่าคือกินข้าว
แซ่บอยู่ปนปลาทู โดนๆกินเทื่อหนึ่งอาหารทะเลครับ
ลืมตีกระเทลงมา
ก็กิน
ก็กินแล้วเด้ ปิ้งหมูก็จงไว้
ซุปผักเนี่ย คักอยู่แต่ว่าเพิ่นอยาก
หยุดตำแตง
ใส่เกลือเข้มโพด
ขึ้นมาเอาแล้วอัน
ลดเกลือขวมใส่
เงินในปลาไว้ในเนาะ
อืม
ที่ชงแหวนลูกลูกค่ะ
นี่แหละ ที่ว่าขอเอาไปอยู่เลย
อืม ทอดมึงอ่ะนี่จ้ะ
ทีมงานเฮานี่ ผู้กินก็กิน ผู้ ไปไถไปขาดถ่าก็ไถ ไถขาดถ่า พวกกินข้าวแล้ว ลงไปดำหน้า พวกขาดพวกไถขึ้นมากินข้าวต่อ คือว่าสลับสลับกัน อืม มาพี่ยัง ตามมาอยู่เนาะแมงวันเนาะ
ดอกบุได้มาบ่แม่
พักยังอยู่ลมเนี่ย
อืม
พักยังพักอีหุ่มตัวน่ะ พักอีหุ่ม
อืมบะ
อ๋อ
แซ่บอยู่ว่าล่ะค่ะปุ่น
พักยังอยู่ลม
ผักแกงนัว
ที่เรียกก็เป็นมากิน
ตัวนี้พักเป็นนัวตัวนี้ กินแล้วมันนัวดี
มันบ่แซ่บ
แต่บางเขตเอิ้นพักอีหยังวะ บ้านเราเอิ้นพักเป็นนัวบางบางเขตเอิ้นบ่คือกันพักอันนี้ แบ่งมาอีก บนป่า
ให้อยากอาบน้ำบาด ตื่นมาอยากอาบแต่น้ำบักอันนั้นก็ได้
ผักแป้งนัวนี่ มันเป็นยาดีพร้อมเด้
เข้มคือผักกัน
นักนักเกลือบ่หรือ เข้มปลาแดกบ่หรือเข้มเกลือ
น้ำปลา ที่ไปพุ่น
เข้มเข้มเข้ม เข้มชุบผัก
กินหลายเลย
ชุบผักให้เข้ม
กินไหมเย็นนอนก่อน กินหลาย
คมอำลำนะมาแข่งนะ คืออยากกินเนียนเนาะ อยากกินเนียนมาแข่ง โดนเราบ่ได้กินเนียนมาแข่ง โดนโดนกินเดือนหนึ่งก็แซ่บได้เนียนมาแข่ง อ่ะมันเข้าแล้ว มาส่องเบิ่งน้ำมันเครื่องก่อน ยานน้ำมันเบิด คือเสียงต่างๆ โอ้น้ำมันจากเบิดแล้วได้เนี่ย ยังเหลือพอหลายน้ำมันก็ได้ น้ำมันใส่จากเบิดแล้ว ต้องหันไป ถือมาจะว่าน้ำมัน
เอ้ยมันนี่น้ำจากนี่
ฮะ เองอันนั้นรถจักร
กูแล้วมาโอ้ยขี่มาเอาหันกูบอก
ยังอยู่ยังบ่หลาย สิบ่พ่อบ่เป่งให้นั่นลงใส่กัน โอเคแล้วบ่ยัก
เป็นชาตะกร้าเลยได้
บ่พอแล้วสั่นสิได้ไปซื้อใหม่แล้ว มันหลายอยู่บ่น้ำมันน่ะ
หลาย
หลายแล้วเป่งเอา เป่งเอาเนาะ ถอด
ถอดในใช้เลยไม่หนีก่อน
ถอดได้ป่ะ โอ้อัดไว้มืออืม
ใช่เด็กลูก
เอาจาก เครื่องลิตรนี่ไป ใส่ซะก่อน เราจะไปซื้อใหม่ กดเบิ่ง หลายอยู่มันละจักเลย
ไม่เท่า
มา เอ้ย
เป็นลงในตะกร้าเลย
เอาเรียบร้อยหัน หันฟังเบิ่ง ถือจังหวะมันก่อน ต้องถือ ให้มัน ถือหูถือส่งมันก่อนได้ เขาล่องเขาล่องมันก่อนได้จังเขา อ่ะ เรียบร้อย เติมน้ำมันเขาแล้ว มันบกกับ เท้าปลาอีกบ้านเนี่ย ไปเอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากสำนึกก่อน